สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทย วันนี้พอแล้ววันนี้เราจะมาเรียนอะไรคะสระเสียงสั้นนะคะสระเสียงสั้นแบบโฟนิกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะมาดูนะคะครูจะให้นักเรียนออกเสียงเองโอเคค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเสียงแอตัว A เสียง ตัว T เสียง เธอโอเค คำแรก ตัว B เสียงเบอร์สะกดค่ะ ตัว C เสียงเคอ อะไรนะ คนแรกของแต่ละแถวสะกดค่ะ
K A T cat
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 คนแรกค่ะ
K A ลืม
เร็วๆไม่ต้องตื่นเต้น
K A T cat
cat ถูกต้องค่ะ เอยค่ะ
K A T cat
โอเค
K A T cat
very good ต่อไปค่ะตัว F เสียงเฟอร์
F A T
แปลว่าอะไรคะ
อ้วน
แปลว่าอ้วนต่อมาตัว H เสียงเฮ
H A T
โอเค hat ต่อมาตัว M เสียงเมอ
M A T
ทีละแถวนะคะแถวแรกค่ะ ตัว M เสียงเมอ1 2 3
M A T
very good แถว2ค่ะ
M A T
<laughs> เอาใหม่พูดมั่วไปแล้ว เอาใหม่แถวนี้ครูจะให้ อิงเป็นคนพูดอ่ะอิงเร็ว
M A T mat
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 เมอแอเธอ mat
M A T mat
ไมมิน ไมมินเร็วอย่าหลบอย่าหลบไมมินไมมินอ่ะ อ่านว่าอะไรคะลูกตัว M เสียงเมอ พูดตามคุณครูเมอ ไม่มีเมอแอ เธอ mat ไม่เห็นไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่โอเคต่อไปได้อยู่แถว3ค่ะเสียงเมอค่ะมอม้าเสียงเมอตัว M เสียงเมอ
M A T
mat
mat
แถวที่4ค่ะ
M A T mat
โอเค very good ต่อมาตัว P เสียงเพอค่ะ
P A
Hat ไม่มีตัวแบบนี้นะเธอเธอ hat hat โอเค คนที่สามของแต่ละแถวยืน เร็วเร็วใครยืนก่อนให้คะแนน โอเคเนาะ ตัว P เสียงเผอใช่ไหม ตัว P เสียงเผอใช่ไหมคะ นี่นะ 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 ตัว P เสียง ตัว P เสียง เดี๋ยวครูจะถามทีละคน ครูเริ่มจากถามแจนแจนก่อน แจนแจนตัว P เสียง
เพอ
เพออ่ะมา เพอแอเธอ
แพส
พูดด้วยสิ เพอด้วย เพอแอเธอ พูดสิ
เพอแอะเธอแพส
Very good ปรบมือให้แจนด้วย ต่อไปเข้าฟ่าง เข้าฟ่าง ลุย 1 2 3
เพอแอมเพอแพม
เอาใหม่ เอาใหม่ no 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 อย่ามาหัวเราะกันตอนนี้นะ เข้าฟ่าง เพอ แอ
เพอแพม
เข้าฟ่างพูดตามครู เพอ
เพอ
แอ เธอ hat
แพ
very good เก่งเก่งเก่งอ่ะไมมิ้นไมมิ้นเอาทุกคนเป็นกำลังใจให้ไมมิ้นด้วยแล้วเงียบๆนะไมมิ้น เพอ แอ เธอ hat very good ปรบมือให้ไมมิ้นด้วย เออกระปุก เพอ แอ very good ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ต่อไป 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 ต่อมาตัวอะไรคะ ตัว R เสียงเหล่อค่ะ แปลว่าอะไร <laughs> อะไรข้าว สุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วตัว S เสียงเซอร์ เซอร์แอเธอแซดคนสุดท้ายของแต่ละกลุ่มลุก อิงยืนก่อนเพื่อนบวก1คะแนน คนสุดท้ายของกลุ่มเริ่มจากสมาย
ผิดไม่เป็นไร
ผิดไม่เป็นไร
อันดังๆเลยนะ
ปึ๊บต่อสายไปแล้ว สมายเร็ว
เพอ
เซอร์เซอร์ตัว S เสียงเซอร์
เฟอร์แอเธอแซ
แซด
แซ
แซด
แซ
โอเค เก่งมากสมายเอาต่อมาออม
แซน
เซอร์
เซอร์
แอ
เซอร์แอน
เซอร์แอ
เซอร์แอน
เซอร์แอ
เซอร์แอน
เซอร์แอ
เซอร์แอ
เธอ
เธอแซ
แซด
แซ
แซด
แซด
โอเค อย่ามาบูลลี่เพื่อนนะคะ คือเพื่อนออกเสียงถูกแล้ว
ได้
อิงเร็ว
เซอร์
ตลกมากเลย
เซอร์แอเทอแซ
Z
แซ
Z
แซ
โยก เหยียบได้อยู่โยกลบลบ
เซอร์แอเซอร์แซ
Z
แซ
ใครคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในทีมลุก เร็ว
เก่งก็ได้หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมก็ต้องเก่ง
เก่งก็ได้
ถามแล้วตอบเลยนะ ตัว R B1 ตัว R เสียง R
เรอแอเทอ
แรด
Very good ปรบมือให้ทีมที่หนึ่ง ทีมที่สอง ตัว S เสียง S
เซอแอเทอแซ
Z
แซ
Very good ปรบมือให้ทีมที่สอง เอ้ย
ฮะ
ตัว C เสียง K
เคอแอเทอแคช
Very good ปรบมือให้ทีมที่สาม ทีมสุดท้ายตัว B เสียงเบอร์
เบอร์แอเทอแบท
Very good อ้าว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย